คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอข้อมูล ในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด การลงทุนมีความเสี่ยงโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกๆท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องเชฟหวยไทยนะครับ วันนี้ผมจะมาให้แนวทาง สรุปโค้งสุดท้ายประจำงวดวันที่ สิบหก เมษายน สองห้าหกแปด นะครับ ชุดเด่นบน แบ่งออกเป็นสามกลุ่มนะครับ กลุ่มแรกคือเป็นกลุ่มที่ เด่น เด่นที่สุดครับ กลุ่มแรกมี หก เจ็ด ห้า ดึงมาให้เหลือสองตัวเหลือหกกับเจ็ด เหลือตัวเดียวคือเจ็ด กลุ่มที่สองคือกลุ่มรอง มี สอง สี่ ศูนย์ และดึงลงมาให้เหลือสองตัวก็เหลือ สองกับสี่ ให้เหลือตัวเดียวเหลือสี่ กลุ่มสุดท้ายคือกลุ่มที่มีกำลังอ่อน ส่วนใหญ่กลุ่มนี้จะไม่มาจะมามาด้วยกันครับจะไม่อย่างเก่งมาได้ตัวเดียวส่วนใหญ่นะครับ ก็มี แปด มีสาม มีเก้า ดึงลงมาให้เหลือสองตัวเหลือแปดกับเก้า เหลือตัวเดียวคือเก้า แล้วก็นำมาจับคู่กันครับ ผลของการจับคู่และการสรุป ได้มาตามนี้นะครับ ชุดแรกเป็นชุดเด่นครับ มี สี่ หก สี่ เก้า สี่ แปด เจ็ด เก้า และผมได้วงไว้ให้ แถวบนนี้วงไว้สามชุดครับมี สี่ หก สี่ เก้า เจ็ด เก้า แถวที่สองเป็นตัวรองลงมาครับ มี เจ็ด สาม เจ็ด ห้า เจ็ด สี่ สี่ ศูนย์ สี่ สอง สี่ ห้า และผมได้วงเจ็ด ห้าไว้ด้วยอีกหนึ่งชุดครับ ต่อไปเป็นชุดโต๊ดครับชุดทดลองโต๊ดครับ ชุดเด่นมี ห้า เจ็ด เก้ เจ็ดเก้าสี่ ห้าเก้าสี่ ศูนย์สี่เจ็ด สี่ห้าแปด สี่เจ็ดแปด สี่หกเจ็ด หกสี่ห้า หกห้าเจ็ด และผมก็ได้วงไว้ที่สามชุดนะครับ ห้าเจ็ดเก้า กับเจ็ดเก้าสี่ ห้าเก้าสี่ และอันดับต่อไปเป็นชุดเลขเด่นสองตัวล่าง งวดประจำวันที่ 16 เมษายน สองห้าหกแปด กลุ่มแรกคือกลุ่มที่เด่นที่สุดครับ สามเจ็ดหก เหลือสองตัว เหลือสามกับเจ็ด ตัวสุดท้าย เลขเจ็ดตัวเดียวครับ ต่อไปเป็นกลุ่มรอง มีเก้า มีสอง มีสี่ เหลือสองตัว มีสอง มีสี่ และตัวเดียวมีสอง ต่อไปเป็นกลุ่มที่มีกำลังอ่อนครับ มีศูนย์ มีหนึ่ง มีห้า มีหนึ่ง มีห้า ตัวสุดท้ายเหลือห้าตัวเดียวครับ ชุดเด่น มีห้าหนึ่ง ห้าเจ็ด ชุดรอง ห้าศูนย์ เจ็ดสอง เจ็ดสี่ ห้าสี่ ห้าเก้า แล้วผมก็ได้วงไว้ให้ที่สองชุดนะครับห้าหนึ่งกับ ห้าเจ็ด หวยทางช่องเราไม่ได้จัดหลักสิบหลักหน่วยนะครับเราทำเป็นเลขเป็นกลุ่มๆแล้วนำมาจับคู่กันเพราะเคยทำหลักสิบหลักหน่วยแล้วมันไม่ค่อยถูกครับก็เลยลองเปลี่ยนมาทำวิธีนี้ดูก็รู้สึกว่าจะได้ผลดีกว่าอย่างไรก็ตามเชฟหวยไทยขอย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางก่อนจะนำไปใช้ท่านควรพิจารณาให้ดีนะครับหากท่านถูกใจมั่นใจในชุดใดให้นำไปเป็นแนวทางเสี่ยงโชคกับสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือสลากดิจิตอล เอ็น สาม เท่านั้นนะครับเชฟหวยไทยไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด
ก่อนจากกันวันนี้ทางช่องขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องของเราด้วยนะครับขอให้ทุกท่านถูกหวยร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคนนะครับสวัสดีครับ